กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ถึงจะไม่มีคนดู แต่ก็จะลง วันนี้เราอยู่กันในเกม BABBLE ROYALE เป็นเกม Battle Royale นะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบโดดโดดร่มมาธรรมดานะ มัน แน่เห็นทุกคนเห็นเห็นตัวผมป่ะตรงกลางอะตัว A อะ แล้วมีเลขหนึ่งเป็นคะแนนนะ เห็นป่ะ ทุกคนว่าตัวผมจะเป็นอะไร ฮั่นแน่รู้ยัง ลูกบอลไง ตึกตึกโป๊ะ ฮาดิ มันจะเป็นตัวเนี่ยนะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะผม crossword อ่ะ อืม ที่ว่าต่อคำอ่ะ ต่อคำ Battle Royale ลงไปคะแนนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อันนี้คือผมรอคนนะ ถ้าเริ่มปุ๊บก็คือแบบ ไปสู้กับคนอื่นอ่ะ แบบหลายๆคนเงี้ย อันนี้มันให้เราแบบ ต่อรอมั้ง อืม เล่นรอ ทำไมรู้สึกยากจังเลย เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว ลงตรงนี้ดีกว่า นี่ไง นี่ไง อ่า ตัว A งั้นหรือ เฮ้ย ตัว A เหรอ มัน อืม มั่วไปแล้วกัน ไม่ได้อะ M O D E โหมด นี่ไง เฮ้ย ได้ด้วยอ่ะ อ่า ตัว T เหรอ ตัว T คาวันต้าได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย ตัว L มีหวังนะตรงเนี้ย ไม่ได้อ่ะ สองคนข้างล่างตายแล้ว ข้างบนก็ตายแล้วคนหนึ่ง ไม่นะ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งก่อน เนี่ยตรงนี้มัน เวลามันเต็มมันจะสุ่มมาให้ผมตัวหนึ่ง เอ่อ นี่ไง D D O T เฮ้ยแต่มันจะยาวไปชนที่นู่นมันจะได้เหรอ ได้ปะลองดู ไม่ได้ ใช่ ดู ดูอ่ะได้อะ สระเต็มเลยอ่ะ อยากได้ อยากได้ตัวอักษรธรรมดาไม่มีเหรอ ไม่นะ ไม่ได้เลย ตัวทีก็ไม่ได้ มันต้องต่อกับข้างบนนี้ด้วยอ่ะ อืม แล้วตัว E ทำไมผมมันลงมาอยู่ข้างตรงเนี้ย เฮ้ย ยากเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ตัว A เอ้ย ตัว N เหรอ นี่ไง N O No โคตรง่ายเลย <laughs> หาอะไรเขาง่ายๆ เฮ้ย ทุกคนมันยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย ไอ้นี่มันต่อมา โมโน แตก เฮ้ย ที่แปด ว้าว นี่ขนาดเล่นครั้งแรกกันเนี่ยทุกคน เล่นตาเดียวเวลสองเลยอะ สนุกอยู่ สนุกอยู่ อันนี้เปลี่ยนได้ปะ อยากเล่นตัว M อะ อี คิว on ยี่สิบหก letter นี่ไง ผมมียี่สิบหก ใช้ได้ใช่ปะ ทำไงอะ Enter Enter ก็ไม่ได้ กด Enter ไม่ได้ ไม่เป็นไร ตัว A ก็ได้ เดี๋ยวลดเพลงลงมา ผมว่ามันดังเกินอะ ดู ดูแล้วนะ ดูแล้วนะ เอ ไอ มี ทำไมตัว F มันไม่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ย F เอ้ย ไม่ได้ต้องอยู่ตรงนี้นี่ F I E ว่าแล้วทำไมกระตุก จับคู่ได้แล้ว ก็มาดิครับ เฮ้ย มาปุ๊บไอ้นี่มันฆ่าคนเลยอ่ะ บ่ได้ เอ้ยอันนี้เฮ้ยลากขึ้นมาดิครับ กระตุกนิดนึงนะ คอมผมกากครับ ขอโทษนะครับ จริงๆผมผมไม่อยากยุ่งกับไอ้ไอ้ทางขวา ดูดูมันเนี่ยโคตรน่ากลัวดูมันต่อ <laughs> แล้วดูผมเนี่ยทีละตัวทีละตัว เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยไม่มีตัว U เนาะ จะต่อคำว่า U อะ รอปะ ไม่ได้ เฮ้ย B O สลับกันปะ ผมตอบผิดปะ เฮ้ย ไม่ใช่วะ อะไรครับเนี่ย ตรงนี้น่าจะได้นะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้เฉยเลย ตรงนี้ต้องได้เลยตัว O อ่ะ เออ เห็นป่ะ ไม่ได้อะข้างบน ค่าข้างบน ตัว A อะ O H O H O H A มันอ่านไม่ได้นะ มัน มันเลยไม่ได้คะแนน ตัว D เหรอ นี่ไง D A D เฮ้ย มันบ่ได้ได้จังได D A D อ่ะ อยากรู้ว่าตรงนี้ผมตอบไปได้ปะ เฮ้ย ไม่มีตัว O อีกแล้วเนาะ นี่ไงได้แล้ว ผมจะค่ายข้างบนได้ยังไงอะ ดูดูดูตัวที่ผมมีนะ มีแต่สระเห็นป่ะ I I A O เป็นไปได้เหรอครับ สุ่มแต่สระมาให้ผมเนี่ย ได้ปะลองดู น้ำผมตัว I เอ้ยตัว Y นี่ใส่ตรงไหนอ่ะ ดูดูข้างบนก็มาไงทางซ้ายอ่ะ เรียบร้อยครับ C C ครับ ไม่ใช่ C เลยหรอก C ดือผมอ่ะ อืม เฮ้ยที่เก้า ตอนแรกที่แปด ตอนนี้ที่เก้า ประเด็นคือมันสุ่มแต่สลับให้ผมอะ ถือว่าผมมารีวิวเกมนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดู ไว้เจอกันใหม่นะครับ เอส โอ เอส สองศูนย์สอง บ๊ายบาย